มรกตหางดำนะครับ นี่คือมรกตหางดำนะครับไม่ใช่เขียวพาลีนะครับ สีสร้อยจะอ่อนกว่านะครับ จะเป็นมรกตเลยครับดูนะครับดูผมให้ดูชัดๆนะครับ เพราะฉะนั้นท่านอย่าเอา ไปรวมกับเขียวพาลี มันคนละสกุลนะครับไก่คนละสกุลครับ ดูมีแผงข้างด้วยนะครับ ไก่คนละสกุลครับ เพราะว่าแตกต่างที่สีสร้อยนะครับเขียวพาลี สร้อยจะเข้มกว่าสีจะเข้มกว่านะครับ สีจะเข้มกว่า แต่ตัวนี้ผมคิดว่าสกุล ดีนะครับน่าจะเต็มสกุลด้วยเพราะว่าดู เล็บนะครับเล็บเดือย สวยมากครับ ตาสวย ปากมีร่องน้ำฝาเป็นจมูกดำนะครับ ไก่ตัวนี้ไก่ประมาณ6-7 เดือนนะครับ น้ำหนักอยู่แค่3 โลเพราะว่าผมปล่อยทับตัวเมียนะครับ ปล่อยทับตัวเมีย แต่ใช้ตัวเมียที่ใหญ่นะครับ36 37นะครับตัวเมีย3 โล 6 3 โล 7นะครับตัวเมียสายเก่าๆครับ นะครับตัวเมียผมบอกผมไม่เคยโชว์นะตัวเนี้ย ตัวเมียตัวนี้ผมไม่โชว์นะ ครับ นะครับ ไก่ยังเด็กนะครับหางยังออกไม่หมดครับ นี่คือ มรกตนะครับเขียวมรกตนะครับ ดูสีนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมว่ามันเป็นมรกตจริงไหมให้ดูนะครับ เป็นมรกตหรือเป็นสีคล้ายๆกับหยกนะครับ ไม่ดำเข้มนะครับไม่ดำด้านนะครับไก่ตัวนี้หุ่นสะโอดสะอง นะครับ หุ่นสะโอดสะองมาก คือ ขอแค่อนุรักษ์ไว้ครับไม่ต้องไปแข่งกับใครแล้ว ตัวนี้ผมไม่แข่งกับใครไม่เน้นแข่งจริงๆครับ ขอเป็น ผู้อนุรักษ์และผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังก็พอ นะครับ